สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ถูครับ ถูครับ ถูครับเร็ว
ถูแล้วกลัวได้ลงจากรถนะ
เอาไปที่ไก่ปะ
มา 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 มา
เอาสายยางปะ
บ่อยากลงแต่รถ
เคยบ่
ป่ะ ป่ะ ไปเก็บเห็ดเฟืองก็พอไปป่นปะ ป่ะ
กลัวได้ลงจากรถ
เก็บเห็ดเฟืองไปเร็วๆๆๆ สิชวนน้องมังกรไปเก็บเห็ดเฟืองไปป่นพี่น้องเอ้ย ไปตำกินมื้อแลงกับต้มหน่อไม้
แจ่วหน่อไม้ส้ม
แจ่วหน่อไม้ส้ม มันเป็นหรือบ่
ไปเก็บปลาให้อีก
สิไปนำอยู่เดี๋ยวนี้ คันว่าไปแล้วไปผู้เดียวเลยเด้นี่
ไปเลย ไปเลย ไปเก็บไปพอแล้ว
เอากระถาง เอากระถางมาให้
ป่ะ ป่ะ ถือเอาถัง ถือเอาถัง ถือเอา ไป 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 กระถางบักใหญ่ไปใส่เห็ดเฟือง
สองดอก
จักสองหรือสามหรือสี่แล้วเนาะลุง
ครับ ตูมใหญ่ๆ มีแต่สวยๆ กำลังสวยเลย
โอ้ กำลังสวยๆ
สวยอยู่
กำลังค่ำๆ แล้วตอนนี้ไป
ตอนนี้ไม่สวยแล้ว มันค่ำแล้ว มันจะมืดแล้ว
สิไปนำอยู่หัวหน้า
หัวหน้าไปอยู่
มาแล้วไก่เด้อ โอเคเด้อ ไปช่วยมันเด้อ ไปช่วยมันเด้อ
นี่มันข้างกระโหลก
มันก็ตื่นนอน ก็เลยยังสะลึมสะลืออยู่ มาเก็บเอาเห็ดเฟืองไปป่นพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแหน่ ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลย เห็ดเฟืองธรรมชาติ โอ้ย พี่น้อง โอ้ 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 มีแต่งามๆ ตัวนี้เน่าไปแล้ว ให้มันเป็นเชื้อตัวนี้ วานนี้ยังแข็งอยู่ แต่มื้อนี้เน่าแล้ว ตัวนี้โอเค ตัวนี้พี่น้อง ปาดไว้ให้มันเป็นเชื้อนำพี่น้องนี่ ไปจี่ป่น
ว้า ดอกงามอีหลีเนาะ อุ้ย หลายดอกอีหลี พ่อ เอาบักหล่ามาเลย เอาบักหล่าเข้านำ โอ้ย ยุงมาแต่ไส มาแล้ว แล้ว
มา มา มา
กบแอะแอะ เจอขี้ควาย
เร็วๆ
เบิ่งลูกเห็ดกันเพาะนะ ทำเห็ดกันเพาะอยู่
เข้าทางใด
นี่มันมีแต่ดอกงาม เข้าเบิ่งดู ชื่นใจ ป๊าด หน่อไม้ก็มีแต่หน่อใหญ่ เอาเพาะ
น้องมังกรมาเก็บซอย ต้นสองอันน่ะมันเน่าเลย บักใหญ่ๆ นี่เอานี่ปาดตีนมันออกเด้อ ให้มันเป็นเชื้อ สองอันนี้งามเลยน้อยเนาะ ใหญ่เลยเนาะ
เอาไปใส่กระต่า
นี่ นี่ลูกนี่ ไก่ก็เข้ามาซะ ใส่แล้วลูก ใส่ ใส่ โอ้โห ถิ่มปัวลูก เออ นี่เฮ้ย เบิ่งแน่จูมมันนี่
หลายอยู่บ่จ๊ะ คันอีแม่นะ อู้ย เราปืนหาสิว่าจังได๋
โอ้ ให้มันขึ้นเอง เฟืองมันบ่หลายปานนั้น
เอาค่อยลงนะลูก โอ้ย หมุนไปทางหลัง
เอาได้ถิ่มปัวบ่ ใส่ลูก
ตัวนี้มันเน่าเนาะ ตัวนี้มันเน่าดอก มันเหี่ยว
ว่านี่ยังเป็นดอกบักงามๆ เลย
เดี๋ยวเบิ่งป้าลุงก่อน เดี๋ยวเบิ่งป้าลุงก่อน
โอ้ เก่ง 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 ใส่เบิ่ง เอาลงแต่ละอันนะ โอ้ บ่เป็นหยัง มันแข็ง โอ้ ตัวนี้คอหัก ตัวนี้ คอหักอันนี้ เอาไปจี่ป่นพี่น้อง พี่ มาพี่ มาพี่ลูก
เอาละ สิเอาให้แม่เอาลง คือบ่คำสิเอาลง
เฟืองมันบ่หลายปานใดเนาะเฮ้ยเนาะ คันเฟืองหลายมันสิออกทั่วอยู่ โอ้ ตัวนี้งามอีหลีตัวนี้ สองอันนี่
โดย ให้แม่เก็บบ่ โดย เอาเลย
เอาเลย จวด โอ้ย เอาไหมลูก เอาไหม
บ่ แม่เอาลงเอง
อย่ามันแตกบ่
เอาไว้ ไว้ที่เอานี่ ตีน
เอาโลดตัวนั้นก็ได้
นี่ตีนหลาน
มันกำลังเริ่มออก แต่คันมันแห้งอีกแนวนี้ก็จักยามใดแล้วบัดนี้ หยัง มันต้องฝนตกตลอดเนาะ ได้หลายเติบบ่ โอ้ ได้พอป่นพี่น้องพี้ ได้หลายเติบอยู่ ได้พอป่นอยู่ หมดเท่านี้บ่เฮ้ย จักสิไปเขี่ยแนวใดเนาะ คันเห็นยังว่ามาเอาโลด เอ้า หน่อไม้ก็ได้ จักเลย พอได้ป่นพี่น้องเอ้ย เข้ามาฮ่มพี้ลูก หมดแล้วออกเท่านี้ ประมาณ 10 ดอก ถือไปให้แม่ ถือไปให้แม่ โอ้โห เก่งอีหลี ยกก็ได้
ขอบใจเด้อ เว้านำ
ขอบใจจ้า หมดแล้ว ไก่เขี่ยนี่ บ่ได้เอาน้ำมาอืบไว้ มีบ่ทางนั้น
มีได้สิ
ออกทางนั้นบ่
โอ้ย ออกทางนี้
น้ำหลายเลยทางนั้น คันฝนตกมาอีกจักหน่อยมันก็ขึ้นหลายกว่าเก่าบัดนี้ มันเริ่มออกแล้วเด้
<laughs> หล่าออกทางใด <laughs> ออกทางไหนก็บอกไป ดู
พาออกปะ พาพ่อพาออกปะ
มาเอาถังมาให้แม่
ย่อให้แม่ ย่อให้แม่ อีหยัง
อีโกะ โอ้ย บักหมาเอ้ย ตกใจ มันบ่มีแนวหิ้วได้ มีแนวหิ้วมันหิ้ว
แก่ไปบ่ มันอยู่ทางหน้า มันใหญ่ มันเลยย่างบ่อยากไป
มาให้ก่อนสิ บ่ได้ให้ได้
อยากถือนำ
อ่ะ จับมันกัน
เอาไปให้ลุงเบิ่งดู ให้ลุงเบิ่งดู
ให้ลุงเบิ่งดู
หล่าได้หยังลูก
น่ะ เอาไปได้ ให้ลุงเบิ่งดู ให้ลุงเบิ่งดู มา
ได้หยังลูก ให้ลุงเบิ่งดู
โอ้ เยอะเลย
เอาไปเก็บไปเก็บบัดนี้ โอ้
ครับ โอ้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 แข็งแรงใช้ได้เลย
<laughs>
โอ้โอ้โอ้ยก ไป
ขอบใจเด้อ
โอเค
ป้าได้
เข้าใจกับว่าป้า
โอ้ยิ้มอีก หัวเราะชอบใจเลย
ถือใจ
ขอบอกทุกอย่าง
เออเวลาเขาเข้าไปเอาแล้วในเฮือน เออ
เอาใช้ลูกเอาไปใช้ โอ้
เอาขึ้นไว้รถอีกบ่
อืม
2 4 6 7 8ผู้ใด
น่าโอ้เกือบ10 ดอก
โอ้ตำป่นได้หลายเติบ
ครับ
มันดอกใหญ่เนาะลุง
ครับได้ช่วยใหญ่หนึ่งแล้วนี่
จูมมันใหญ่ จับเอามาเบิ่งดูลูกสองอันน่ะ
ดูมันที่สุดให้หน่อย กำลังสวยเนาะกำลังงามๆเนี่ยนะ
โดยพูน
ที่เนี่ย
คันอันเห็ดปลูกมันบ่ได้ใหญ่ปานนี้เด้เนาะ คือว่าแล้วเขาเจ้าเอาแต่ไข่มันขาย เขาเจ้าบ่ได้ให้มันเป็นอันนี้
ขนาดนี้เอาแค่กลมๆพอดีครับ
โด คันอันนี้ซะหน่อยมันผัดมันบ่ได้ขายมันสิเป็นดอก
ได้ แล้ว
เขาต้องเอาแต่ไข่มัน
ถ้าเห็ดปวงดอกใหญ่ขนาดนี้เนาะ เวิร์กเลยนั่นนี่เห็ดปวงขาวพอได้นี่ดอกใหญ่ขนาดนี้อำล่ำ
อ้าวน้อยเดียวก็เต็มกระตา
ครับ
บักหลาก็สิกินบ่ลูก หึ
น่าตัวน้อยไปถ่ายแล้วเก็บเหลือแป๊บเดียว
หลาสิเฮ็ดให้ได้กินลูก
เดี๋ยว วนมาทีนี้เอาไปทางต้นตาลไปมุดทางนั้นเลยมุดไอ้ต้นไผ่
โอ้ยพี่น้อง บักหลาสิไปเฮ็ดให้ได้กิน ผัดบ่ ผัดกินบ่ ผัดกินก็ได้เพิ่นว่า
ล้างให้สะอาดแล้วก็ผัดใส่ไข่
ผัดใส่ไข่บ่ลุง
เหมือนผัดหน่อไม้เนี่ยผัดธรรมดาเนี่ย
ไปโลด อยากมาเอาโทรศัพท์ไปถ่ายให้ โอ้ไก่เป็ดหลายเลยเนาะ กินข้าวมื้อละ3 โลก็บ่อิ่ม
เอาข้าวกับข้าวขาวด้วยทีละครุหนึ่งไว้
<laughs> หลายเลยเหรอ
มันมีหลายสายพันธุ์เยอะเกินไป
จอดลูกแช่
ฮะ
จอดลูกแช่
ดูอ่ะ
ไก่ไข่ก็จนได้ลูก
มีทั้ง
เซียวกี้บ่
แจ้ ผสมซุกี้แจ้ผสมไทยผสมอะไร
ดู
เพียบเลยที่ไหนผสมกลาง
มีทุก ไก่อัน ไก่พันธุ์ผสม
ครับนี่พันธุ์เรียกพันธุ์ผสมของแท้เลย
ดู ขนาดไก่พันธุ์ที่กินไข่ยัง มีฮอดลูกพี่น้องเอ้ย ขนาดเซียวกี้นี่ก็
ดูอ่ะ
จนผสม
ลูกผสมอีก
ขนาดแม่ยังผสมเนาะ
ครับ
แมงเซียวกี้ได้นี่
ของแท้นะอยู่ลุ่มเนาะของแท้ ยังเหลือมาสองบ่ ตัวขาวกับตัวดำ สิเป็นของแท้
แต่มันก็สวยนะ กว่าเลี้ยงมันจะได้โตขนาดนี้ไก่
โดย
นี่มันกลัวมันจะตายแล้วช่วงหน้าหนาวเนี่ย คิดว่า ช่วงเกี่ยวข้าว ส่วนมากหน้าหนาวเนี่ยมันจะไม่สบายเป็นไข้
มันหนาวเลย
อืม
มันจะกินตาตกตาตื่น
นั่นแหละ
เป็ดนี่ จากจักโตเป็ดนี่ 20 บ่
เป็ด 20 กว่าโต
ยังเหลือแปด
หมาสัตว์
บ่
เหลือสอง สี่ ห้า หก เจ็ด
แปด แล้วมีแปดตัวนะ
นับว่านี่เหลือแปดโต
เล่นน้ำไหนหรือเปล่า
เห็นเจ็ด
จะไปแล้ว
เห็นเจ็ดแล้วก็ไปอีกแล้วหนึ่ง เป็ดนี่ โอ้ มันอยากเลี้ยงยากเลย ส่วนหลายเขาต้องเฮ็ดคอกไว้
เยี่ยมมาก
เออ บางทีมันไปเลย มันไปแล้วมันไปเลย ของมันมักน้ำเนาะ
ครับ นี่ไงตัวน้อย ตัวตะกี้ตัวเนี้ยสวย ลูกขนด้วย ตัวขาวไหม
เออ ลูกครึ่งเนาะบ่ลุง
หัวฟูๆ ไหม
โดย
น่า
ที่แท้ลูกครึ่งมาได้เนาะ
ครับ ลูกขาเขามีขนข้างล่างด้วย มีขาฟูๆ ด้วย
โดย
เนี่ย สวยดี
นะ ซิลกี้หน่อยพี่น้องเนาะ หลายสายพันธุ์ขาดไปแต่ไก่ต๊อก
โอ้ มีแต่ขาเหลือง ขาเขียว ขาเหลือง ขาเขียว ขาดำ ทุกที่ตอนนั้นก็แพงเหมือนกันเนาะ ไก่ต๊อกอะ ตัวละเท่าไหร่ตอนซื้อมาตอนนั้นอะ
ตัวละแสนกว่าบ่ลุง ตัวละ 200 บ่
หายตัวหนึ่งทีได้ไปหากินแถวไหน
ครบแล้วลุง
สี่ ห้า
แปดตัว โดย
สอง สาม สี่ ห้า หก
เฮ็ดหยังใช่มันลูก ฮะ อ้าว เห็นสายยางนำแม่ เล่นน้ำแล้วบาดนี้
ตัวไหนตัวผู้ตัวใหญ่นี่บ่
นี่แหละแม่นและลุงนี่
ไม่ให้มันไข่สักทีมัน มันก็เริ่มโตเป็นสาวแล้ว
สงสัยมันยังอยู่ในช่วง
ตามมาเลย
ย่างไปเด้อ คันลงขี่รถนี่ไปนู่นเด้อนี่ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี